ผู้หญิงอเมริกันเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่งคนจากแปดคน ผู้หญิงไทยเป็นมะเร็งเต้านม หนึ่ง คนจากสิบคน เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ต้องป้องกันอย่าให้เป็นนะครับ มีสารที่ชื่อ เลสเวอราทอล ซึ่งเป็นสารที่ได้จากพืช มีคุณสมบัติ เป็น anti cancer นะครับ ก็คือสามารถที่จะป้องกันและรักษามะเร็งได้นะครับ สารเลสเวอราทอลนี่เพิ่งรู้จักกันมาก็ประมาณสัก ยี่สิบ ปีนี่นะครับ ซึ่งอยู่ในความสนใจของ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลยนะฮะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับสารเลสเวอราทอลนี่ออกมาประมาณ สามหมื่น กว่างานวิจัยนะครับ คราวนี้ ที่สำคัญก็คือ ในการเลือกซื้อรับทานเนี่ยเราต้องดูนะครับว่า สารเลสเวอราทอลนี้มาจากธรรมชาติหรือไม่นะฮะ ส่วนใหญ่ที่มีขายบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นแบบสังเคราะห์หมดนะฮะ ซึ่งจะมีปัญหาเรื่องการดูดซึมของร่างกาย ทานแล้วจะไม่ได้ผลนะครับ สารเลสเวอราทอลนี่นอกจากว่ามันจะเป็นสารที่ต่อต้าน แล้วก็ป้องกันรักษามะเร็งได้เนี่ยนะก็ยัง มีคุณสมบัติเป็นสารที่เรียกว่าเป็น anti aging คือชะลอวัยได้ด้วยครับ